โรงงานหน้ากากอนามัย ซี พี คืบหน้ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เร่งติดตั้งเครื่องจักรผลิตวันละ หนึ่งแสน ชิ้น ซี พี นะครับได้เผยว่าโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย ร้อยล้านบาทนี้ ตอนนี้คืบหน้าไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เตรียมติดตั้งเครื่องจักรกำลังการผลิตผลิตได้วันละ หนึ่งแสน ชิ้นต่อวันเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งรายงานข่าวจากเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี นั่นเองนะครับ ระบุความคืบหน้าสัปดาห์ที่สี่ ซี พี นำเข้าเครื่องจักรถึงสุวรรณภูมิแล้ว หลังจากนายธนิตเจียววรานนท์นะฮะประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ ประกาศสร้างโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยฟรี เพื่อบุคลากรทางการแพทย์และเพื่อคนไทยทุกคนนะครับ หลังจากที่ผ่านมา สาม สัปดาห์ โรงงานหน้ากากมีความพร้อมแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขณะนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่สี่แล้ว เป็นการเกาะติดการนำเข้าเครื่องจักร เพื่อผลิตหน้ากากอนามัยฟรีเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ของคนไทย ที่ขาดแคลนหน้ากากของเครือเจริญโภคภัณฑ์ จากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เมื่อค่ำวานนี้นี่เองวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การนำเข้าเครื่องจักรของกลุ่ม ซี พี นะครับ เป็นเครื่องจักรแบบอัตโนมัติ โดยสามารถผลิตหน้ากากได้เครื่องละ ห้าหมื่น ชิ้นต่อวันเลยทีเดียว โดย ซี พี ได้นำเข้าเครื่องจักรเครื่องแรกมาถึงประเทศไทยแล้ว โดยสายการบิน วาย จี เก้าศูนย์สองหนึ่ง ซึ่งขนส่งสินค้ามาจากสนามบินประเทศจีน และเครื่องจักรเครื่องที่สอง คาดว่าจะพร้อมในการนำเข้าจากประเทศจีนในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับ โดยต้องตรวจสอบเที่ยวบินอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีความเข้มงวดและมีมาตรการที่ต้องปรับเปลี่ยนเวลาตลอดเวลานะครับ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ โดยกำลังการผลิตของโรงงาน ซี พี หน้ากากอนามัยฟรี หลังติดตั้งเครื่องจักรทั้งสองเครื่องแล้ว ซึ่งจะได้กำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแสน ชิ้นต่อวัน หรือ สาม ล้านชิ้นต่อเดือน โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้เพียงพอแน่นอนครับ และขอให้ทุกโรงพยาบาล แล้วก็คนไทยทุกคนได้ใช้นะครับ สุดยอดครับ ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ซี พี ได้เร่งสร้างโรงงานพร้อมห้องปลอดเชื้อนะครับ ที่คืบหน้ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งในวันนี้นะครับ เครื่องจักรอัตโนมัติสำหรับการผลิตหน้ากากได้ถูกนำออกจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ และเดินทางต่อไปยังโรงงานเพื่อประกอบและทดสอบในขั้นตอนต่อไป โดยจะใช้กระบวนการผลิตแบบ teleconference เพื่อติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศในการติดตั้ง และปรับแต่งเครื่องจักรต่อไป เนื่องจากในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ละประเทศได้เพิ่มความเข้มงวดของมาตรการเข้าออกของประเทศ ซึ่งก็ทำให้กระบวนการการนำเข้ามีความซับซ้อนมากขึ้น ส่งผลให้ ซี พี เองนะครับ ก็ต้องปรับแผนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานั่นเอง โดยขนส่งเครื่องจักรจากเมืองสู่เมือง จากรถบรรทุกสู่เครื่องบิน ซึ่งก็ต้องผ่านหลายเมืองเลยนะครับ ในที่สุดความพยายามที่จะทำให้สำเร็จ จนสามารถนำเครื่องจักรเข้ามาได้ในวันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ นายธนิตระบุว่าจะใช้เงินลงทุนตั้งโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทั่วไป โดยเมื่อเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว โรงงานนี้จะดำเนินการโดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะมอบให้กับศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลจุฬานั่นเองครับผม ผมซึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านเจ้าสัวด้วยนะครับ แล้วก็บริษัท ซี พี ที่มีน้ำใจทำให้คนไทยในยามวิกฤตแห่งนี้นะฮะ เพราะว่าเราต้องช่วยกันนะฮะ ไม่ว่าคนรวยคนจน ยังไงก็แล้วแต่ต้องช่วยกันครับ ในยามวิกฤตแบบนี้ เราต้องพึ่งพากันเพื่อให้ผ่านวิกฤตแบบนี้ไปให้ได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฟังและรับชมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์มาใต้ล่างด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับ ผมมารุต ที เค โซกูด สวัสดีครับ